ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด การประกาศเอกราชที่เมืองแครงทำให้พระเจ้านันทบุเรงแห่งพม่าเกิดความประหวั่นพรั่นพรึง ว่าอยุธยาในฐานะประเทศราชในขณะนั้นทำการเยี่ยงนี้อาจเป็นชนวนให้ประเทศราชอื่นๆตั้งตัวกระด้างกระเดื่องตาม แต่ด้วยติดศึกอังวะจึงส่งเพียงพระยาพสิมและพระเจ้าเชียงใหม่เข้าประชิดกรุงศรีอยุธยา กิตติศัพท์การชนะศึกของสมเด็จพระนเรศหลายครั้งหลายคราระบือไกลถึงแผ่นดินละแวก เจ้ากรุงละแวกไม่ได้ทอดธุระได้ลอบส่งจรชนชาวจีนฝีมือกล้านามว่าจีนจันตุมาลอบสืบความที่กรุงศรีอยุธยา แต่ถูกจับพิรุธได้จนต้องลอบตีสำเภาหนีกลับกรุงละแวก สมเด็จพระนเรศทรงนำทัพเรือออกตามจนเกิดยุทธนาวี แต่พระยาจีนจันตุหนีรอดได้
ยินดีต้อนรับสู่ Movie Vibes by โยโย๊ะ ช่องที่พาคุณมาลึกซึ้งกับหนังทุกเรื่องที่คุณชื่นชอบ ถ้าคุณเป็นคนที่รักการดูหนังและไม่อยากพลาดทุกการสปอย พร้อมกับมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเนื้อหาหรือบทสรุปที่น่าทึ่ง ก็ต้องไม่พลาดช่องนี้เลยครับ ในช่องนี้โยโย่จะพาคุณไปเจาะลึกถึงทุกฉาก ทุกคาแรคเตอร์ และทุกการพลิกผันในหนังที่กำลังเป็นที่พูดถึง แถมยังแชร์ความรู้สึกและความคิดเกี่ยวกับเรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณต้องคิดตามอีกครั้ง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสปอยและแชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับหนังที่เรารีวิวกันได้ทุกตอน เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน และให้คุณได้มีส่วนร่วมไปกับเรา
เมื่อเจ้ากรุงละแวกได้ทราบกิตติศัพท์การนรนงของพระนเรศจึงเปลี่ยนพระทัยหันมาสานไมตรีกับอยุธยา และส่งพระศรีสุพรรณราชาธิราชผู้อนุชา มาช่วยอยุธยาทำศึกหงสา หากแต่พระศรีสุพรรณผู้นี้ต่างจากเจ้ากรุงละแวกเพราะหาใคร่พระใจผูกมิตรด้วยอยุธยา การได้พระศรีสุพรรณมาเป็นสหายศึกจึงประหนึ่งอยุธยาได้มาซึ่งหอกข้างแคร ครั้งนั้นพม่ารามันยกเข้ามาเป็นศึกกระหน่ำถึงสองทาง ถ้าพระยาพสิมยกเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์เลยล่วงเข้ามาถึงแดนสุพรรณบุรี ส่วนพระเจ้าเชียงใหม่นรถาเมงสอมาจากทางเหนือนำทัพบุกลงมาตั้งค่ายถึงบ้านสระเกตแขวงเมืองอ่างทอง พระนเรศวรและกองทัพของพระองค์ได้วางแผนในการแยกสายเข้าตีทัพของพม่านั้นโดยแข่งกับเวลา หากช้าไปอยุธยาอาจแตกพ่ายก็เป็นได้ นอกจากนี้ยังมีศึกรักระหว่างรบของคนสี่คนคือพระราชมนูเลอขินเสือหางฟ้าและรัตนาวดี รวมถึงสถานะของพระสุพรรณกัลยา ที่อาจต้องเป็นบาทบริจาริกาของพระเจ้านันทบุเรงผู้ราชบุตรแห่งพระเจ้าบุเรงนองอดีตสวามีอีกด้วย
กองทัพพระยาพระสิมยกเข้ามาถึงเมืองกาญจนบุรี ถึงก่อนทัพเจ้าเมืองเชียงใหม่ สมเด็จพระนเรศวรทรงให้พระยาจักรียกทัพเรือ